ช่วง Better to Know
ได้เวลามาเติมอาหารสมองกันแล้วคุณผู้ชมค่ะกับช่วง Better to Know ของเรานะคะ จะบอกว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 กันหน่อยดีกว่าค่ะ เชื่อมั่นว่าหลายคนก็ได้ติดตามข่าวคราวนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยโควิด -19 ในบ้านเราเนี่ยก็มีทุกวันวันละนิดวันละหน่อยถือว่าเป็นหลักหน่วย อย่างเมื่อวานเนี่ยคือเพิ่งจะมีการประกาศนะคะว่าเราเนี่ยปลอดผู้ติดเชื้อกันเองภายในประเทศเนี่ยครบ100 วันไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะ และด้วยการควบคุมได้แบบนี้แหละก็เลยทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยแบบนี้คนที่ติดเชื้อหรือคนที่ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมีมาตรการอะไรไม่ให้คนไทยเหล่านั้นเข้าประเทศได้ไหมโอ้โหอันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ3วัยไล่โควิดของเราก็เลยจะชวนคนทั้ง3วัยมาพูดคุยถึงประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วคนไทยมีสิทธิในการลี้ภัยจากต่างแดนเข้ามาในประเทศในช่วงโควิด -19 หรือไม่ไปหาคำตอบกันได้ในช่วงนี้ Better to Know ค่ะ
ช่วง Better to Know.
สวัสดีครับ ผมวิชช์เกษมทรัพย์ Gen X ครับ แขกรับเชิญของเราคือคุณสุรพงษ์กองจันทึกนะครับ ท่านเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนของสภาทนายความแห่งประเทศไทยนะครับ และตอนนี้ท่านเป็นประธานมูลนิธิพัฒสารวัฒนธรรมครับครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ วันนี้ก็มีคำถามแรกเลยนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยผู้ป่วยที่บอกว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในที่สถานที่เขามาจากต่างประเทศแล้วมาควบคุมไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
นี้เราน่าจะต้องป้องกันไม่ให้คนเข้ามาในประเทศมากน้อยแค่ไหนครับช่วงนี้นะครับ
ครับเรื่องแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่คนเข้ามาในบ้านเราถ้าเรามีกระบวนการที่จะควบคุมเขาไว้
ครับ
กักเขาไว้แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วต้องใช้อะไรก็ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว
เราสามารถคุมได้ว่าไม่ให้คนเหล่านี้มาเผยแพร่โรคนะครับ
ครับผม
ในพื้นที่บ้านเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สามารถคุมได้ดีตลอดมานะครับแต่ว่า
ครับ ครับก็มีบางคนกลัวว่าเอ๊ะจริงๆเราไม่ควรให้คนเข้าประเทศหรืออะไรอย่างนี้ในช่วงนี้หรือเปล่าครับหรือว่า
มันมีหลักอย่างนี้ครับ
ครับ
หลักคือว่าถ้าเป็นคนต่างชาติ
ครับ
เป็นอำนาจของรัฐไทยที่จะให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาประเทศไทยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
เพียงแค่เราขอวีซ่าเข้ามาเพื่อง่ายนะครับขอถึงผ่านแดนขอวีซ่าเข้าบ้านเราแต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยครับ
ครับผม อืม ฮะ
เป็นคนของบ้านเราเนี่ยกฎหมายเขาเขียนไว้เช่นเดียวกันว่าคนที่มีสัญชาติไหนรัฐเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเขาและ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ด้วยครับว่า ห้ามเขากลับบ้านไม่ได้
อ้าวแล้ว
ต้องให้เขากลับบ้าน
ต้องให้เขากลับบ้าน
จะไม่ห้ามเขากลับครับคนที่เป็นเจ้าของประเทศ ต้องกลับประเทศตัวเองได้ใครจะไปห้ามก็ไม่ได้
ถึงแม้เขาจะติดเชื้ออะไรมาจะมาระบาดได้เนี่ยนะครับ
กระบวนการในการควบคุมดีแต่ว่าการกลับเอาทีเรื่องนะการกลับเนี่ยต้องสามารถกลับได้
ต้องสามารถกลับได้อ๋อ
ครับทีนี้พอการกลับสังเกตครับคนไทยกลับบ้านเนี่ยไม่ต้องขอวีซ่า กระบวนการนะเขาสามารถเดินทางได้เลยซื้อตั๋วทำมีหนังสือเดินทางอะไรถูกต้องก็สามารถเดินทางกลับได้
อ่าใช่ใช่ กลับมาได้ ครับ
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 ทีนี้กระบวนการมันก็คือว่าถ้ากลับมาแล้วอาจจะก่อปัญหา
ครับ
นะครับพอกลับแล้วเราก็มีกระบวนการนะครับที่จะ
ครับ
ไปกักตัวเอาไว้เลยพอเข้ามาเข้าเขตประเทศไทยปั๊บ
อ่าฮะ
กฎหมายไทยเราก็ใช้กับคนไทยด้วยคนต่างชาติด้วยคือต้องมีการควบคุมพื้นที่ไว้มีการตรวจโรคมีกระบวนการถ้าพบว่าเป็นโรคก็มีการรักษาให้นะครับก่อนที่จะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ปล่อยให้มาสู่สังคมโดยทั่วไปซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ดีแล้ว นะครับ
อ๋อครับครับครับงั้นก็แสดงว่าจริงๆการที่ถ้าเขาเป็นคนไทยเนี่ยจริงๆรัฐบาลต้องอำนวยความสะดวกด้วยซ้ำไปให้เขากลับ
ใช่ครับครับ
มาถึงเมืองไทยได้
โดยหลักการนี้ครับโดยหลักการนี้เราขอให้สังเกตตอนเกิดเรื่องนี้ช่วงแรกๆที่อู่ฮั่น
นะครับ ครับ ครับที่อู่ฮั่น
นะครับ พอเกิดเรื่องแรกปั๊บสิ่งที่แรกที่รัฐไทยทำคือเราเข้าไปดู
อืม
ว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่นน่ะยากลำบากยังไง
ครับ
พบว่ามีคนไทยจำนวนเป็นร้อยคน ที่เจอสภาวะซึ่ง โรคระบาดแล้วตัวเองอาจจะติดโรคเสี่ยงตาย
ครับ
สิ่งที่รัฐไทยทำก็คือว่าส่งเครื่องบินพร้อมกับทีมแพทย์ไปรับกลับมาเลย อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐครับ
อ๋อ เป็นหน้าที่
รัฐมีหน้าที่ต้องดูแลคนของตัวเองให้ปลอดภัยถ้ามีอันตรายไม่ว่าจะเกิดจากโรคระบาดเกิดจากสงครามกรณีซีเรียมีสงคราม
ครับ
เราก็ส่งเครื่องบินไปรับกลับมา
อ๋อ
แต่พอระหว่างรับกลับมาแล้วเราก็ต้องมีกระบวนการในการดูแลเขาด้วยเพื่อไม่ให้เขาสร้างปัญหาหรือว่าตัวเขาเองเป็นปัญหาต่อไปที่ผ่านมาพอเข้ามาปั๊บแล้วก็ไปที่สัตหีบ เป็นการเฝ้าระวังการรักษาพอดูแลว่าปลอดภัยแน่นอนก็เป็นการจัดส่งกลับไปบ้านอย่างปกติ อันนี้เป็นหลักการที่รัฐทำตลอดมาเพียงแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคนมันไม่ใช่แค่100คนเหมือนกับช่วงแรกๆ
หลายประเทศด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันเริ่มเป็นพัน
เพราะฉะนั้นใช่
เป็นหมื่นคนนะครับ
อ๋อก็จะเป็นภาระ
ถึงแม้ว่าจำนวนมันมากขึ้น
ครับ
แต่รัฐก็ต้องทำ โดยหลักการนะ
โดยหลักการ
เหมือนกับอู่ฮั่น
ครับ
คือต้องไปรับกลับมา
ต่อให้หลายประเทศยังไงก็คือต้องทำเหมือนที่ทำกับที่ไปรับคนไทยกลับจากเมืองอู่ฮั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของสถานทูตไทยด้วยเรามีเจ้าที่ไทยประจำอยู่ตาม ประเทศต่างๆนะครับเป็นเจ้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งมีหน้าที่ไปดูแลคนไทย
แล้ว
เจ้าที่เหล่านี้ก็จะไป รวบรวมคนไทยมาแล้วก็ประสานงานว่า จะกลับมายังไงนะครับถ้าเกิดจำเป็นต้องเอาเครื่องบินไปรับเอาเครื่องบินไปรับ ถ้าเกิดพอจะเช่าเครื่องบินของใครมาได้ ก็มีการเช่ามาที่ผ่านมาก็มีการนะครับรวบรวมได้พอสมควรก็มีการเอาเครื่องบินเป็นเที่ยวพิเศษบินกลับมาประเทศไทย
อันนี้คงไม่ใช่ภาวะปกติต้องเป็นภาวะที่มีภัยพิบัติร้ายแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งโควิด -19 ถือว่าเป็นภัยพิบัติร้ายแรงระดับโลกครับ
อ๋อถ้าไปอยู่ในภัยพิบัติในประเทศไหนมีภัยพิบัติเราสามารถ ส่งเครื่องบินส่งเรือส่งรถอะไรไปรับเขากลับมาได้เนี่ยจะเป็นเรื่อง ที่รัฐต้องทำด้วย
ใช่ครับแล้วก็
นะครับ เป็นเรื่องที่ทำ
ทำตลอดมานะครับ
ครับ
เราต้องเข้าใจเขาว่า อันนี้คือประเทศไทย
นี่คือ
นะครับและคนไทยก็ต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือคนไทยเป็นอันดับหนึ่ง นะครับเราช่วยเหลือคนไทยในฐานะที่เป็นเรียกว่าสิทธิพลเมือง
สิทธิพลเมือง
เมื่อเป็นพลเมืองไทยนะครับรัฐมีที่คุ้มครองเต็มที่ซึ่งจะแตกต่างกับเราดูแลคนต่างชาติเราดูแลคนต่างชาติเราดูแลในฐานะสิทธิมนุษยชน
อ๋อ
ซึ่งเกณฑ์ในการดูแลมันจะต่างกันนะครับสิทธิ
อ๋อ อ๋อ
ก็ต่างกัน
คิดว่าตอนนี้เท่าที่ อาจารย์สัมผัสเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงครับ มีการดูแลเพียงพอไหมหรือว่ามันควรจะมีการพัฒนายังไงให้มันรัดกุมมากขึ้นไหมครับหรือว่าไงครับ
ผมมองว่ามีสองเรื่องนะครับที่จะต้องช่วยกันทำนะครับอันแรกครับคือรัฐไทยแหละเรามีหน้าที่ดูแลคนเหล่านี้อยู่แล้วตามหลักสิทธิมนุษยชน
ครับ ตามหลัก
และภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญของเรา
ครับ
นะครับอยู่ในแผ่นดินไทยถ้าเราไม่ดูแลเขาโรคก็แพร่ ในบ้านเรา
ในบ้านเรา
นะครับมันก็เป็นปัญหาของเราเองนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูแลทีนี้การดูแลของเราครับเรา
อันนี้เป็นสิ่งน่ากลัว ครับครับ
ต้องเรียนว่ากรณีคนไทยเนี่ยเรามีอสม อาสาสมัครอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
มีชื่อเสียงมากในช่วงนี้
ครับเข้าไปถึงทุกบ้านเลยนะครับติดตามเคาะประตูเลยติดตามดูตรวจโรคตรวจอะไรดูกันละเอียดชัดเจนซึ่งสามารถคุมได้สำหรับคนไทยอย่างดีมาก
ไป เคาะประตูเลย ครับ ครับ
ในกรณีคนต่างชาติครับเรามีอาสาสมัครในเรื่องของสาธารณสุขระหว่าง คน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อ๋อ
ซึ่งใช้กับแรงงานอยู่
อันนี้คล้ายๆอสมเลยไหมครับ
มีส่วนคล้ายแต่ก็ไม่เหมือนทีเดียว นะครับส่วนใหญ่เขาจะทำหน้าที่เป็นล่าม
อ๋อครับ
มากกว่านะครับแล้วก็มีจำนวนน้อยมาก
อ๋อจำนวนก็น้อย
ซึ่งเราต้องรีบพัฒนาไอ้กลุ่มนี้นะคร
ครับครับ
ั บให้มาทำงานเหมือนกับอสมเรา
อ๋อ
นะครับต้องมีการพัฒนาเขามากขึ้นอาจจะต้องมีเงินเดือนให้ด้วยที่ผ่านมาก็ไม่มีเงินเดือนให้เขานะอาจมีเงินเดือนนิดหน่อยเพราะเขาทำงานให้กับรัฐเรานะครับแล้วเราก็เก็บพูดง่ายๆเราก็ไปเก็บ
อ๋อ
ค่าขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวสาธารณสุขอยู่แล้วก็แบ่งเจียดเล็กๆน้อยๆมาเพื่อจะจ้างคนเหล่านี้เพิ่มขึ้น
อืมฮึ กระทรวงสาธารณสุขยังไม่มีตำแหน่งอสตเนี่ยเหรอครับอาสาสมัครต่างชาติ
มี อยู่เป็นโรงพยาบาล จ้างเข้ามาเอง
อ๋อเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเป็นคนจ้าง
ครับก็ต้องทำให้มันชัดเจนเหมือนอสม
อ๋อ
ถ้าเราทำงี้ได้เราจะเข้าถึงแรงงานข้ามชาติมากขึ้นนะครับประเด็นที่2ครับ
โอเคครับ
ผมบอกแล้วว่ารัฐมีหน้าที่ดูแล
ครับ
คนที่มีสัญชาติของรัฐแต่ก็เขาเป็นคนพม่าเป็นคนลาวเป็นคนเวียดนาม
ครับ อืมอืม
เป็นหน้าที่ใครดูแล ก็รัฐบาลของประเทศต้นทางเขา
ก็รัฐ อ๋อก็ต้องเป็นรัฐบาลเขา
นะครับดังนั้น รัฐบาลประเทศต้นทางนะครับเราต้องประสานงานกับเขาให้มากขึ้น ให้สถานทูตเขาที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งมีหน้าที่ดูแลคนเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ
และเขาก็ทำอยู่บ้างแล้วนะไม่ทำนะเพียงแต่ว่า
ครับ
ผมจะมองว่าเขายังอาจจะขาดทรัพยากรด้วยอะไรด้วยยังไม่มาดูแลได้ทั่วถึงเต็มที่นักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานทูตพม่าเขายัดเอ่ยชื่อเพราะว่าคนพม่าเยอะมาก นะครับเจ้าที่เขาอาจจะน้อยนะครับงั้นเราต้องประสานงานกับขอทางพม่าเลยว่าคุณส่งคนมาเพิ่มได้ไหมช่วยเราดูแลถ้าแค่ช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลนะครับประโยชน์สุขมันก็ได้ร่วมกันทั้งสองประเทศนะครับ
เป็นล้านคนเป็น อ๋อ เอ๊ะแล้วเขา เขาอยากกลับประเทศไหมครับ
เขาอยากกลับประเทศอย่างเงี้ยค่ะเรา
ต้องให้กลับครับ
อ๋อแต่ต้องแบบ
เหมือนกับคนไทยที่กลับมาบ้านเรา
อ๋อแต่อันนี้ก็คือต้องไปประสานงานกับทางรัฐบาลของเขาใช่ไหมคะทางรัฐเขา
ใช่ครับ เราเคยมีครั้งหนึ่งครับถ้าเราสังเกตดูตอนที่เกิดเรื่องช่วงแรกๆนะครับคนเหล่านี้ก็อยากกลับบ้านคือคนเหล่านี้เข้ามาต่างถิ่น
อืม อืม
งานก็หมด
ใช่
เขาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่มีญาติไม่มีกือเขาอยากกลับไปบ้านเขา
ครับ
พอชายแดนไทยก็บอกเราก็อยากจะปิดชายแดนเพราะว่ากลัวคนเข้าออก
ใช่
ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็อยากปิดชายแดนเขาเหมือนกันเขากลัวเหมือนกัน
อ่าค่ะ
ก่อนที่เขาจะปิดเนี่ยเขาบอกให้รีบเดินทางซะ นะปรากฏว่ายกตัวอย่างครับด่านแม่สาย วันที่ปิดเนี่ยโอ้โหคน
กรูเข้าไป
กูไปเต็มเลย จนวินาทีที่ปิดแล้วคนยังรออยู่อีกเยอะ ตอนนี้ทำยังไง
ทำยังไง
ครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยคนเหล่านี้เมื่อกลับไปได้เขาก็จะอาจกระจายไปที่อื่นไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็อาจจะ
อืมอืมอืม
เผยแพร่โรคอีก
แพร่โรค อืมอืม
ไทยเราก็ใช้วิธีคือเปิดวัดที่หนึ่ง
อ๋อ
ให้คนนี้ไปอยู่ที่วัดแหละเรามีที่พักพิงให้
ใช่วัด
นะ
<laughs> ดีครับ
สาธารณสุขเข้าไปดูแลด้วยควบคุมกันนะให้ดีมีอาหารให้นะครับมีการควบคุมที่ดีครับก็เป็นที่กักที่หนึ่งฮะ
อ๋อมีอาหารด้วย อ๋อ
14 วันอย่างน้อยก็ดูแลไว้ระหว่างนี้เราดูแลไว้แล้วก็ประสานงานกับทางพม่า
อ๋อ
วันนี้กลุ่มเนี้ย100 กว่าคนเนี่ยเราดูแลอยู่นะ
ครับ
อ๋อเราจะให้กลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็อยากกลับทางคุณว่าไงตอนนี้เราดูแลอยู่ตอนนี้ไม่มีโรคเราคุมและเราตรวจ
อ่า
ประจำพร้อมจะให้การรับรองได้
ปกติ ครับ
นะครับสักประมาณ7 วันมาเขาบอกอ้าวโอเค
อ๋อ
กลุ่มชกกลุ่มนี้นะกลับได้พอกลับได้เขาก็ต้องดูแลต่อเอาข้อมูลจากเราไปดูแลคนเราได้ต่อ
อ๋อ
นี่กระบวนการอย่างนี้ถ้ามันเกิด กับทุกด่าน ทุกพื้นที่ทำงานร่วมกัน มันก็ทำดูแลคนได้ไม่ว่าจะเป็นด่านของเราทางมาเลด่านไหนก็ตามแต่นะครับต้องเข้าใจ2เรื่องครับหนึ่ง ที่บอกแล้วคือว่า คนไทยต้องกลับบ้านได้ นอกจากกลับมาแล้วเราต้องต้อนรับ ของเขาด้วย
อืมอืม
คนกลับบ้านนะครับคนในสังคมไทยยิ่งต้อนรับมาเลยหนีตายจากต่างประเทศ
อืมอืม
มาบ้านเราอบอุ่นช่วยกันดูแล นะครับมีเท่าไหร่ก็แบ่งกัน มีมาก ก็ดูแลกันมากมีน้อยก็ดูแลน้อย
ก็ดูแลกันน้อย
มีกินน้อยก็แบ่งกันกินอันนี้ครับความเป็นชาติ
ครับ
ที่เราอยู่ร่วมกันมันจะได้เกิดถ้าคุณไปรังเกียจแม้กระทั่งคนชาติเดียวกันเอง
อืม
แล้วคุณจะอยู่กับชาติอื่นเขาได้ไงประเทศไทยอยู่ในโลกนี้ได้ไง
อ่า อืม
นะครับสองครับ คนเหล่านี้ พอเขากลับมาแล้วรัฐมีหน้าที่จะ ต้องรับกลับนะครับเราพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูแลเขาดี
ครับ
โรคมันก็หายนะโรคมันหายนะครับถ้าตรงข้ามถ้าเราไม่ดูแลเขาต่างหากล่ะให้เขาแอบมานะฮะนี่จะเพิ่มโรคยิ่งต้องชวนนะครับชวนกันต้อนรับเขาเรามาช่วยกันดูแลเขาให้ปลอดภัย เราจริงๆเราอยากให้เขา อยากกลับด้วย ไม่ใช่สร้างภาพว่าไม่อยากให้เขากลับ เราสร้างคนไทยไม่มีความสุขที่อื่นกลับมาบ้านเรา
กลับมาบ้านเรา
เราพร้อมจะต้อนรับเป็นโรคช่วยกัน
ถึงแม้จะไม่มาทางด่านปกติมาทางไหนก็ตามเปิดเผยตัวเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับรีบมาเราใช่ไหมครับถ้าพูดอย่างนี้
รักษา ใช่ครับ ครับ และตามกฎหมายนะครับคนไทยเนี่ยถ้าเข้าไม่เข้าตามด่านเนี่ยโทษน้อยมากนะครับ ปรับไม่เกิน 2,000 บาท
ครับ
ถือว่าเป็นโทษซึ่ง เล็กนิดเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดรัฐเดียวที่ปล่อยให้เขานี้กลับบ้านอยู่แล้วครับและ
อืม
ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆเพื่อนผมเป็นนักกฎหมายด้วย
ครับผม
คนเหล่านี้ไม่มีเจตนาเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ครับ
เขาหนีความตายมาหนีความโรคระบาดมาไม่ควรจะลงโทษเขาด้วยไม่ควรจะไปปรับเขาด้วยนะครับ
แต่ขอให้เรารู้เถอะมาทางไหนก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
จะดูแลให้ต้องเป็นอย่างนี้ท่าทีต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ และ จะต้องไม่ไปเพิ่ม ขั้นตอน คือธรรมดาเนี่ยคนเดินทางมันก็จะมีขั้นตอนแล้วซื้อตั๋วต้องทำพาสปอร์ตอะไรตรงนี้นะครับแต่พอไปเกิดโรคร้ายแรงคนกำลังหนีความตายมารัฐเนี่ยจริงๆต้องมีหน้าที่ไปลดขั้นตอนให้เขากลับบ้านได้ง่ายขึ้น
อืม
กลับบ้านสะดวกขึ้นไม่ใช่ไปเพิ่มขั้นตอนเช่น ต้องขอใบรับรองแพทย์ภายใน 48 ชั่วโมงซึ่งเขาอาจจะยากจนไม่มีเงินเดินทางไปในประเทศเขาอาจจะถูกควบคุมเดินทางไม่ได้หรือต้องไปลงทะเบียนออนไลน์อะไรทำนองนี้ซึ่งไปเพิ่มขั้นตอนทำให้เขาเดินทางกลับประเทศยากลงหลักการคือต้องไปลดขั้นตอนเขาเหมือนกับกรณีอู่ฮั่นที่เราไปทำพาสปอร์ตให้เขาเลยแล้วเอาเครื่องรับกลับมาเลย
อ่า โอเค ให้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นหลักสำคัญนะครับทำให้ทุกคน แม้แต่คนที่เข้ามาทางไหนก็ตามเนี่ยเปิดเผยตัวเพื่อความปลอดภัยของคนทั้งสังคม
ใช่ ใช่ครับ
โดยไม่กลัวเพราะว่าจะมาทางไหนไม่ได้มีความผิดหรอกคุณเป็นคนไทยคุณมีสิทธิ์จะเข้าเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับและสังคมไทยเราต้อนรับคนไทยอยู่แล้วครับ
นะครับ ครับผมครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ได้ความชัดเจนนะครับว่าเราควรมีท่าทียังไงสำหรับ
ค่ะ
คนไทยที่อยากกลับประเทศและ
ใช่ค่ะ
คนต่างชาติที่อยากอยู่เมืองไทยหรืออยากจะกลับประเทศเราควรจะทำยังไงเขานะครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับครับครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ยินดีครับ
ะ
ครับ
ช่วง Better to Know.
ทราบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามาสู่ประเทศของเรานะคะโดยถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนั้นว่าเราลองนึกถึงตัวเองนะคุณผู้ชมเวลาที่เราป่วยเราก็อยากจะอยู่ใกล้ๆแม่เราก็อยากจะกลับบ้านอยากจะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เขากลับเข้ามาเหอะแต่ว่าเราก็มีวิธีการแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันแล้วก็ดูแลแล้วก็รอติดตามเรื่องของการติดเชื้อเท่านั้นเองนะคะแหมวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเราเนี่ยแหละจะต้องรักษาร่างกายให้มีภูมิต้านทานเอาไว้ค่ะไม่ว่าโรคอะไรมันจะระบาดอยู่ถ้าเราแข็งแรงพอเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นเกราะป้องกันให้เราห่างไกลจากโรคนั้นได้แน่นอนนะคะอ่ะพักกันอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะใครที่มีอาการปวดเราจะมาแก้กันแต่ว่าจะเป็นปวดจุดไหนยังไงเดี๋ยววันนี้อาจารย์หมอจะมาพูดคุยกับเราพักสักครู่ค่ะ